สวัสดีครับ FE ครับ โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าในตอนนี้เนี่ยกระแสที่มาแรงมากๆ แล้วก็ฮอตแบบสุดๆนะครับ สุดขั้วเลย แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วก็ดูแล้วก็อะไรมันมาบ้างแล้ว ใช่เลยครับ ผมกำลังพูดถึงปัญหาโลกร้อนนั่นเอง โลกของเราครับกำลังเทียบพังลงมาเลย มีขั้วโลกไม่เป็นสีน้ำตาลแล้ว แล้วปัญหาเหล่านี้นะครับมักที่ถูกกลบด้วยดราม่าเล็กๆน้อยๆจนเรารู้สึกว่าไม่เป็นปัญหาที่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ช่วยโลกเถอะครับไอ้เหี้ยแล้วฮอตลงมาเป็นอันดับ 2 คือเด็กใหม่ซีซั่น2ครับ เด็กใหม่หนึ่งครับเป็นซีรีส์ของไทยที่มีความแตกต่างกับซีรีส์อื่นๆอย่างมากนะครับมันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับนักเรียน ค่อนข้างที่จะแตกต่างมันเป็นซีรีส์ที่สะท้อนสังคม ค่อนข้างที่จะแตกต่างมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับพลังวิเศษ ค่อนข้างที่จะแตกต่างอ๋ออย่างสุดท้ายครับมันยังเป็นซีรีส์ที่ดีอีกด้วย เด็กใหม่ครับถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่รูปแบบการดูของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากซีรีส์อื่นๆคุณยังสงสัยใน story คุณยังติดตามแล้วก็ค้นหาความลึกลับของมันอยู่ครับ แต่แทนที่คุณจะสงสัยว่าในตอนท้ายเนี่ยตัวเอกมันจะเป็นยังไง หรือมันจะเกิดอะไรขึ้น ในตลอดการดูของคุณครับ คุณแค่สงสัยแค่ว่าเรื่องราวแม่งจะชิบหายขนาดไหน และใครแม่งจะชิบหายที่สุดแค่นั้นเองถือว่าเป็น format เปล่าๆหนึ่งที่ดีมากครับ เพราะว่าคุณสามารถเอาแทบจะทุกสถานการณ์ลงมาใส่ลงในนี้ได้ แล้วก็มีความครีเอทีฟกับมัน แล้วก็อยากที่ให้คนดูได้ข้อคิดอะไรคุณก็ใส่ลงไป และแน่นอนครับในซีรีส์หนึ่งที่มีผู้กำกับที่แยกกันทำในแต่ละตอนครับคุณก็สามารถเช็คคาดหวังถึงความไม่มั่นคงในด้านคุณภาพของมันได้เป็นอย่างดี แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีและข้อเสียของมันนะ ข้อดีหลักๆเลยคือคุณมี format อันนึงที่มันว่างเปล่า และผู้กำกับแต่ละคนเนี่ยครับก็จะมีสถานการณ์หรือสิ่งที่เขาอยากที่จะทำฉะนั้นในแต่ละตอนเนี่ยครับมันจะดู fresh อยู่เสมอเพราะว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันมากจนเกินไป แต่นั่นแหละครับคือข้อเสียเหมือนกัน บางตอนเนี่ยคุณดูมาแล้วคุณรู้สึกชอบมาก แล้วพอคุณดูตอนต่อไปมึงเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยไอการที่แม่งผันผวนในแต่ละตอนเนี่ยกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ ทุกคนดูจะมีตอนที่ชอบและตอนที่เกลียดสุดๆ ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้ และการที่มันเป็นอย่างนี้ครับมันค่อนข้างที่จะทำให้ผมจะต้องคิดหนักอย่างมากว่าผมจะนำเสนอคลิปนี้ออกมาให้มันเป็นยังไง เพราะว่าแน่นอนครับแต่ละตอนแม่งดีแล้วก็ไม่ดีแตกต่างกัน มีแต่ละมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ผมไม่สามารถที่พูดโดยรวมได้ ถ้าเกิดผมพูดโดยรวมมันก็จะดูไม่ชัดเจนว่าผมต้องการที่จะสื่ออะไรกันแน่ และในวันนี้ครับแทนที่เราจะมาพูดถึงซีรีส์แบบที่ผมเคยทำในเรื่องก่อนเนี่ย เราจะมาจัด tier list กัน อันนี้ก็จะเป็นtier list 7S ของผมนะครับ ซึ่งจะไล่มาตั้งแต่ส้มตำจนถึง skip skip เนี่ย มึงข้ามไปเลย ไม่ต้องดู เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไม่ต้องดู มึงข้ามไปเลย ส่วนส้มตำเนี่ยครับถือว่าเป็น masterpiece มาก ๆ สามารถที่ดูหลายรอบได้แล้วยังรู้สึกว่ามันยังสนุกอยู่ เรามาเริ่มกันก่อนครับว่าทำไมซีซั่นที่2 episode ที่ 6 เนี่ยครับ เพียสักอย่างหนึ่งถึงเป็น episode ที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ Direction ของเรื่องนี้ครับ แทบจะทุกส่วนนะครับทำออกมาได้ near perfect มากๆไม่ว่าจะเป็น cinematography ในส่วนเนื้อเรื่อง หรือในส่วนของตัวบทเอง นี่ไม่ใช่ตอนธรรมดาตอนหนึ่งครับ ที่คุณจะแค่สนุกกับ aspect ของแนนโนอย่างเดียว แต่ว่าทุกๆ อย่างในเรื่องนี้ถือว่าเป็น work of art เลยทีเดียว ตอนนี้คือตอนเดียวครับที่ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะดูเฟรมต่อไปว่ามันจะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหน ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ ตัวในเรื่องเองก็น่าจะสนุกครับ คุณรู้สึกลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเวลาต่อไป เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคุณไม่ได้มีแค่แนนโนอย่างเดียว มึงมียูริที่ไม่คอยช่วย วงเล็บขัดขวาง และแข่งกันว่าใครเนี่ยจะทำอะไรได้ดีกว่ากัน มันทำให้เราได้เห็นในเรื่องของตัว episode นี้ และในเรื่องของตัวซีรีส์และเชื่อมโยงไปกับความหมายของเรื่องนี้ได้อย่างแนบเนียนมากๆ เป็นตอนหนึ่งที่ดีจริงๆครับ story ที่ engage ความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็แทรกซึมอะไรหลากหลายอย่าง เพื่อให้คุณสามารถที่จะตีความของมันได้ แล้วก็เข้าใจความหมายอีกด้านหนึ่งเข้าไปอีก ภาพที่สวยงามเพลงประกอบที่เหมาะเจาะ แล้วก็เลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมนี่ถือว่าเป็น ส้มตำส้มตำของเด็กใหม่ แล้วก็ต่อมาครับ Slap ครับ ก็จะเป็นหมวดที่รองลงมาจาก Masterpiece ซึ่งถือว่ายังดีมาก ๆ อยู่ครับ แต่แค่ไม่ได้ near perfect ขนาดนั้นแค่นั้นเอง So Start ครับ เป็นตอนหนึ่งที่ดูไม่น่าสนุกเลย เพราะว่า promise ของเรื่องนี้คือมึงไม่ต้องดู มึงก็รู้มันจะเป็นไง มันก็จะเกี่ยวกับรุ่นพี่ที่ทำเหี้ยอะไรด้วยน้อง และแม่งก็จะกลายเป็นรุ่นน้องที่ถูกทำโดยรุ่นพี่ในภายหลัง basic มาก ๆ แต่สิ่งที่สำคัญครับที่ทำให้เรื่องนี้นะครับเป็น so so จนมาอยู่ในหมวด Slap ได้ก็คือ ไอ้เหี้ยเคครับ คือเป็นคนเดียวที่แบกทั้งเรื่องอะแบบแม่งเอาทุกอย่างของความธรรมดาของเรื่องนี้มาแบกใส่หลังแล้วก็คลานท่าหมาไปสู่เส้นชัยอะสุดยอดมาก และผมพอที่จะเข้าใจเลยว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้มันไม่ work แน่ ถ้าไม่ใช่นักแสดงของคนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณดูคุณจะสังเกตได้เลยว่า มันไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งที่นักแสดงปกติจะกล้าที่จะเล่นกัน หรือสามารถที่จะเล่นกันได้ แต่คุณคนนี้เขาทำได้ครับ เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะ คือบอกตรงผมไม่ชอบดาราหรืออะไรใครเป็นพิเศษเลย เพราะว่าปกติส่วนมากในไทยเงี้ยผมดูแล้วผมรู้สึก เออ มันก็แสดงอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดเด่นสำหรับผมมากขนาดนั้นที่แบบจะรู้สึกว่า เออ ผมชอบดาราคนนี้ แต่คนนี้เป็นคนแรกจริง ๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นได้ที่แบบว่าเชี่ยแม่งมีนักแสดงที่น่าติดตาม และนี่แหละครับ มันเป็นความ all in อย่างแท้จริงในการแสดงในการสวมบทบาท และการที่ทำให้ตัวเองดูน่าสมเพชที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สุดยอดมากๆ และผมพอที่จะเข้าใจเลยว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้มันไม่ work แน่ ถ้าไม่ใช่นักแสดงของคนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณดูคุณจะสังเกตได้เลยว่า
สุดยอดมาก
มันไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งที่นักแสดงปกติจะกล้าที่จะเล่นกันหรือสามารถที่จะเล่นกันได้ แต่คุณคนนี้เขาทำได้
เชียร์แม่งมีนักแสดงที่น่าติดตาม
คือเป็นคนเดียวที่แบกทั้งเรื่องแบบแม่งเอาทุกอย่างของความธรรมดาของเรื่องนี้มาแบกใส่หลังแล้วก็คลานท่าหมาไปสู่เส้นชัยอ่ะสุดยอดมาก Trap นะครับเป็น episode หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะแตกต่างจาก feel ใน episode อื่นๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวแนนโนเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามา interfere กับเรื่องสักเท่าไหร่ คือใช่ครับส่วนสำคัญเนี่ยมันเป็นส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน แต่ว่าหลักๆ แล้วเนี่ยประมาณ 90%ของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเองโดยที่มันเป็นตัวของมันเอง ผมรู้สึกว่ามันเป็น episode หนึ่งที่ describe ความเป็นเด็กใหม่ได้ดีที่สุด หน้าที่ที่ต้องทำมีแค่ใส่สถานการณ์ลงไปกระตุ้นอะไรนิดหน่อย แล้วก็ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง และสุดท้ายคุณก็จะเข้าใจว่าลูกซาตานก็ไม่อาจเลวเท่ามนุษย์ได้ครับ และเรื่องนี้ครับมันออกแนว horror ใช่ครับ มันมีความลุ้นระทึก thriller ของมัน แล้วแบบไอ้เหี้ยยิ่งตอนท้ายๆเนี่ย มันมีความแบบความรู้สึกแปลกๆ ที่แบบคุณเดินอยู่ในสถานที่ที่คุณคุ้นเคย คุณมาประจำทุกวันคุณคุยกับเพื่อนอะไรงั้น แต่ว่ามึงมา เดินอยู่ในตรงเนี้ยแล้วแบบมืดเปลี่ยวๆแล้วไม่รู้ว่าใครจะมาฆ่ามึงหรือเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่สั่นผวาเลยทีเดียวต่อมาครับ Smile ครับก็น่าจะเป็นหมวดที่ดีเลยมั้งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพียงแค่มันดีกว่ามาตรฐานมานิดนึงก็จะเป็นตอนคู่จิ้นนะครับแล้วก็ตอนครูชอบถ่ายคลิปแล้วก็เป็นตอน Battle Royale ผมชอบเรื่องนี้มากเพราะว่าเนื้อหาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ timeless มากไม่ว่าจะตอนนี้ในอนาคตหรืออนาคตเนี่ยครับ เหมือนกันนี่หว่าเฮียมันก็ยังจะมีอย่างนี้ไปเรื่อยมันแสดงถึงความน่ารำคาญของคนที่ชอบจิ้นแล้วก็คนที่ถูกจิ้นเองแล้วบางทีมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณจำเป็นที่จะต้องแบบฝืนทำอย่างนั้นเพื่อแบบ live up to imagination ของคนเหล่านั้นในตอนนี้ครับสิ่งที่ผมชอบก็คือบทสรุปของมันและบทลงโทษที่ตัวของคุณนั้นได้รับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สาสมแล้วก็สะใจแล้วก็ดูเศร้าเป็นอย่างมาก basically ครับโดนจับได้ลูกโดนเหมือนกันลูกตายห่าเสื่อมเสียชื่อเสียงชีวิตชิบหาย Battle Royale ครับเป็นตอนหนึ่งที่น่าจะดูไร้สาระมากที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนี้ครับแม่งไม่มีความน่าเชื่อถือเลยแล้วตัวละครนี่แม่งตอบโต้กันเหมือน The Sims อะแต่แม่งแค่ just fun อะคุณรู้ว่าพวกนี้แม่งโง่ชิบหายแล้วมันก็จะฆ่ากันแล้วก็จะมีน้ำเฮลบอยสาดไปมาผมรู้สึกว่ามันคือตอนหนึ่งที่ควรที่จะมีแล้วมันทำให้เราได้เห็นความ playful ของแนนโนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกเป็นอย่างมากต่อมาครับเรามาอยู่ในหมวด so-so ครับที่มี3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกครับ Santa Claus with a Shotgun ครับตอนนี้ผมแค่ชอบตอนจบมันแค่นั้นเองผมรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเหนือธรรมชาติโดยมีตัวเอกเป็นลูกซาตานอย่างเงี้ยมันควรที่จะจบลงด้วยการฆ่ากันแบบล้างผลาญโป่งโป่งโป่งผมชอบอย่างนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถที่ทำในแบบนั้นได้คือแบบไล่ฆ่าแบบจริงๆไปเลยมันน่าจะสนุกแต่ผมพอที่รู้ว่ามันเวลาไม่น่าจะพอแต่ส่วนที่ทำให้มันเฉยๆก็คือในส่วนตรงกลางครับก่อนที่จะมาถึงส่วนนั้นตรงนั้นแบบว่าผมรู้สึกว่าแรงกดดันหรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ครูคนนี้มัน break down ขึ้นมามันไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่คือมันไม่ได้รู้สึกถึงแรงจูงใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็นั่นแหละครับต่อมาครับทำคนอื่นท้องท้องเองไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรทุกๆซีซั่นมันจะต้องเปิดตอนมาด้วยตอนเอากันอยู่เสมอตอนนี้เป็นตอนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดูสนุกนะครับทำออกมาได้ดีแต่ว่ามันค่อนข้างจะแบบแปลกๆนิดนึงนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมแค่รู้สึกว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบทำคนอื่นท้องแล้วไม่รับผิดชอบสิ่งเดียวที่มันได้รับคืนมาก็คือแม่งแค่ท้องแค่นั้นเองมันแบบ ผมไม่รู้ว่าอธิบายเหมือนกันผิดหวังมั้ง รู้สึกอยากจะให้มีอะไรมากกว่านั้นมั้งผมรู้สึกว่าไอ้การท้องเนี่ยมันจะเอาไปใช้ในรูปแบบเดิมๆอย่างเช่นคุณไปขโมยตังค์คนอื่นแล้วคุณโดนขโมยตังค์อย่างนี้ไม่ได้มันเพราะว่ามีอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นแต่ในตัวตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่แบบมันอยากจะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามึงท้องมึงจะเจออะไรอย่างนี้นะเว้ยมันแย่นะเว้ยฮ่าฮ่ามึงไม่อยากจะไปทำอย่างนั้นแล้วใช่ไหมล่ะแต่แบบมันจริงๆแล้วมันไม่ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันจบสวยไปอะไม่ชอบต่อมาครับ Wonderwall ครับ Wonderwall เป็นตอนหนึ่งที่ผมชอบไอเดียของเรื่องนี้มากๆผมรู้สึกว่า เรื่องที่แบบตัวเอกไม่เป็นลูกซาตาน มันควรที่จะมีเรื่องเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยแหละ พลังวิเศษมันจะต้องพลังวิเศษให้สุดอะกำแพงที่เขียนเราเหี้ยอะไรเป็นจริงก็ได้แต่ต้องเขียนแต่เรื่องเหี้ยเท่านั้นแต่ถึงตัวโครงเรื่องมันจะน่าสนุกน่าสนใจก็เถอะครับ แต่สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยแม่งโคตรน่าผิดหวังเลย มึงลองจินตนาการกำแพงที่เขียนเรื่องเหี้ยแล้วแม่งเป็นจริงได้ มึงจะคิดว่ามึงจะเขียนให้ใครสักคนหนึ่งปากเหม็นขาเป๋หรือแม่งขี้ไม่ออกเหรอ ไม่ใช่แน่นอนครับ โอ้โห มนุษย์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยพลาดที่จะนำเสนอไอเดียหรือภาพสวยๆให้เราเห็นเยอะแยะมากแทนที่มันควรที่จะเป็นอ่ะ คือถ้าเกิดเป็นความจริงครับ มึงกำลังเดินเข้าไปในโรงอาหารที่ไม่มีแต่ศพแล้วก็ไฟลุกไหม้แล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ที่มึงชักว่าวจนตายแล้วก็ไอ้เหี้ยนั่นที่เอากระดาษทรายเช็ดตูดอยู่แล้วก็ไอ้เหี้ยนั่นที่แม่งตะโกนคำว่าเงียนโว้ยจนเลือดแม่งออกปากอะผมรู้สึกว่าตอนที่ potential เยอะขนาดนี้เนี่ย execute ของมันมันค่อนข้างที่น่าผิดหวังอย่างมาก เสียใจครับ ต่อมาครับเรามาอยู่ในหมวด suck จะ sucker ซักเกอร์เบิร์กอะไรก็ได้ครับ มันไม่ใช่ตอนที่ดีแน่นอน เรามีผู้เข้าแข่งขัน 4 ตอนด้วยกันครับ ก็คือ typical influencer แล้วก็ ไม่รู้ไงกูตั้งชื่อตอนว่า shit get real อยากจะรวยแล้วก็ตอนกำเนิดยูริครับ ตอน influencer เนี่ยครับ เป็นตอนหนึ่งที่ผมไม่อยากใช้คำว่าขัดใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมเข้าใจดีเรากำลังดูซีรีส์อยู่ ทุกๆอย่างมันไม่ได้ต้องทำตามหลักความที่เป็นไปได้ หรือสิ่งที่มันควรที่จะทำหรอกมันไม่สนุก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันโง่จนเกินไปอะและในตอนท้ายครับ ตอนที่แนนโนแม่งเป็นในนี่เอง ผมงงมากว่ามึงทำได้ไง คือกูรู้ว่ามึงเป็นลูกซาตานเหี้ยมึงเก่ง แต่แบบมึงทำได้ยังไง มึงใช้วิธีไหน ผมไม่งงตรงนั้นมากกว่าแทนที่จะไปอินกับเรื่อง story แต่ถึงแม้ว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นยังไง ผมก็ไม่อินเรื่อง story อยู่ดี เอาง่ายคือแม่งไม่สนุก ตอน Shit Get Real ครับ นอกเหนือจากที่มันจะเป็นตอนหนึ่งที่คุณจะรู้สึกระทึกกับมัน เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าแนนโนแม่งคือใคร หรือมีพลังยังไงจริงๆ แล้วคุณไม่เห็นตอนนี้ตอนแรก นอกเหนือจากนั้นไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลยนะ คือถ้าเกิดว่า episode นี้เนี่ยมันมาอยู่ในซีซั่นที่ 2 หรือซีซั่นที่ 1 ตอนท้ายเดียวมันจะรู้สึก bland และธรรมดาแล้วก็ดูน่าเบื่อมากๆ แบบมึงเอาแนนโนมึงฆ่ามันแล้วก็แม่งก็ไม่ตายเอาเหี้ยไม่ตายเอ้ยเหี้ยกูฆ่ามันแล้วนะเว้ยแต่มันไม่ตายวะมันแค่นั้นเองอะตอนในเด็กเหี้ยอยากรวยเนี่ยครับเป็นตอนหนึ่งที่ผมว่าสนุกนะ ผมชอบไอเดียของเรื่องนี้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับฉะนั้นมนุษย์พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะครับ appeal กับสังคม คือคุณอาจจะไม่รู้สึกหรอกแต่ว่านั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในทุกๆวัน มันเป็นปกติอยู่แล้วครับ เราปฏิเสธมันไม่ได้ แต่สำหรับในเรื่องนี้ครับ พอมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น กับคำถามที่สำคัญมากๆคือเงิน ซื้ออะไรได้บ้าง ในเรื่องนี้ครับ เงินเป็นตัวร้ายครับ เพราะคุณจะต้องมีเงินเพื่อที่จะทัดเทียมเท่ากับเพื่อนของคุณ คุณจะต้องมีเงินเพื่อที่จะแก้เกตจากความโง่ของคุณ คุณจะต้องมีเงินเพื่อสร้างภาพบ้านปลอมของคุณขึ้นมา และคุณจำเป็นที่จะต้องมีเงิน เพื่อที่จะแก้ปัญหาครอบครัวของคุณ ทุนนิยมนี่มันเหี้ยจริง เงินไม่ใช่ตัวร้ายครับ แต่มันคือ society ครับที่มันกำลังกัดกร่อนตัวเองอยู่เรื่อยๆ และตอนจบของเรื่องนี้น่าจะเป็นตอนจบที่ผมชอบที่สุดในเด็กใหม่แล้วครับ ต่อมาครับกำเนิดยูริครับ EP นี้เนี่ยจะเป็นตอนหนึ่งที่สรุปได้ง่ายๆ คือ หักมุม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 เป็นเหี้ยที่ผมเบื่อมากๆเอ้ยกูวางแผนมาตลอดเว้ยเออไม่ใช่กูโดนวางแผนเออไม่ใช่กูก็โดนวางแผนกูโคตรเกลียดเหี้ยอะไรอย่างงี้เลยการที่แม่งแผนซ้อนแผนไปมาเรื่อยๆอย่างงี้ครับนอกเหนือจากที่คุณจะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือรู้ชัดเจนว่าแม่งจะเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเลยครับยกเว้นแต่ว่าคุณอยากที่จะดูการกำเนิดของยูริซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีต่อมาเราอยู่ในหมวด shit ครับพูดได้ง่ายคือขี้หมาเป็นหมวดหมู่หนึ่งที่แบบคุณดูได้แหละแต่อย่าไปคาดหวังว่ามันจะสนุกแค่ดูให้มันติดต่อกันเฉยๆอันแรกครับไฮโซสี่ศพก่อนอื่นผมต้องบอกครับผมเกลียดโปสเตอร์ตอนนี้อย่างมากคือแบบ ทำไมรถมันถึงชนตัวอักษรได้อะฮะ why ทำไมรถถึงชนเป็นตอนหนึ่งที่เล่นกับ expectation ของเราได้อย่างดีมากๆครับแบบว่าเฮียมึงคาดหวังว่าไอ้เฮียนี่แม่งจะถูกแก้แค้นในรูปแบบเดิมๆไอ้เฮียถ้าเกิดว่ามึงทำใครมึงก็จะโดนมันทำคืนอะไรงั้นใช่ไหมแล้วแบบว่าไอ้เฮียนี่มึงไม่ได้ทำเว้ยแต่มึงโดนคนในครอบครัวทำเองไอ้สัสมึงโดนคนที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยฆ่ามึงโอ้แต่แบบแม่งดูผิดหวังอะผมคงจะคาดหวังไปมากกว่านั้นมั้งว่ามันจะดูสะใจหรือดูสนุกมากกว่านี้แต่ก็นั่นแหละครับผมเข้าใจครับยูริมันทำ you know if shit die Yuri did it ไอการที่ตอนนี้เนี่ยครับมันเป็นตอนหนึ่งที่แบบเชื่อมโยงepisode อื่นๆเข้าด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีนะแต่ถ้าเกิดเป็น episode stand alone เฉยๆผมไม่ชอบเลยต่อมาครับไอ้ขี้ขโมยหาลักผมไม่ชอบตอนนี้เลยครับผมเกลียดตอนนี้ผมรู้สึกว่าเด็กใหม่มันไม่ควรที่จะเป็นซีรีส์โรแมนติกมึงไม่ควรที่จะตกหลุมรัก subject ทำไมมึงชอบ bad boy อ่ะไม่ใช่ว่าผมเกลียดความหลากหลายหรอกนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ผมว่ามัน try hard ไปหน่อยที่จะแบบ be different อ่ะแบบทำไมมึงต้องพยายามขนาดนั้นวะแนนโนใช่สิกูมันไม่สูงไงใช่สิโอเวอร์อครับผมไม่ได้ดูซีรีส์นี้เพื่อต้องการที่จะอกหักครับขอบคุณมากครับเร่ออัจฉริยะสร้างได้ มอไลท์ ตรงข้ามกัน ironic ชิบหายครับตอนที่เกี่ยวกับความอัจฉริยะคนอัจฉริยะเนี่ยแต่แบบแม่งเป็นตอนหนึ่งที่โง่มากๆโง่จนเกินไปผมน่าจะพูดเป็นรอบที่3แล้วแต่ตัวละครในตอนนี้มันโง่จนเกินไปผมเข้าใจนะตอนจบคือแบบไอ้พวกขโมยผลงานอย่างเงี้ยใช่ว่ามันจะโดนแบบโดนลงโทษนะถึงตอนนั้นทุกคนมันจะต้องอยู่กับสังคมอย่างนี้แล้วต้องพยายามที่จะแบบ pretend ว่ามัน genius ต่อไปเรื่อยแล้วมันก็จะโดนของแม่งเองแต่แบบไอ้เหี้ยมึงโง่มึงโง่ทุกคนเลยสัตว์ จริงๆแล้วผอ.ไม่ได้โง่นะคะแต่ว่ามันพยายามที่แบบปกป้องนักเรียนมากจนเกินไปจนมันบังตา นั่นแหละครับสิ่งที่กูเรียกว่าโง่ครับไอสัตว์ต่อมาครับ skip ครับ ฟังกูเล่าอย่างเดียวไม่ต้องไปดูไม่ต้องถ้าเกิดคุณดูมาถึงตอนนี้เนี่ยแล้วคุณยังไม่เคยดูไม่ต้องไปดูฟังกูเล่าพอสรุปให้ซีรีส์2 episode ที่2เป็นเหี้ยอะไรที่น่าเบื่อโคตรๆ story เนื้อเรื่องบทพูดคำพูดมุมกล้องเพลงโคตรน่าเบื่อเลยแม่งน่าเบื่อทุกอย่างอะแล้วตอนจบนี่แบบผมทนดูต่อไม่ได้แม่งโคตร cringe อะมันไม่มีความตลกอะคือผมรู้สึกว่ามัน ถ้าเกิดคุณมองอีกจักรวาลหนึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันตลกแต่แม่งไม่ตลกอะแม่งน่าเบื่อแล้วแบบ ผมดูไม่จบผมตึ้ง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 แล้วกูปิดเลยเพราะกูรู้เลยว่ามันจะเป็นเหี้ยอะไรโคตรน่าเบื่อเลยเหี้ยคือผมดูแล้วผมรู้เลยอะว่า long take ไม่ work อย่าพยายามทำให้มัน work จะได้ไหมและตอนนี้ผมรู้สึกเป็นพิเศษเลยทุกอย่างมันช้ามากแบบบทพูดอะสิ่งนึงที่ผมเกลียดมากๆในซีรีส์ไทยคือบทพูดไม่เหมือนแบบในเกมอะที่มึงจะต้องกด A เพื่อที่แม่งไปไวๆอะตอนนี้แหละมันจะทำให้มึงรู้สึกได้ชัดเจนเป็นพิเศษอะตัวละครแม่งพูดช้ามากแล้วในขั้นระหว่างกลางของการที่แม่งจะพูดแบบนี้แล้วไปแบบนี้เนี่ย แม่งช้าชิบหายสั้นๆง่ายๆครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครเอาปืนจ่อหัวคุณบังคับให้ดูนะครับข้ามได้เลยไม่มีอะไรน่าสนใจสักอย่างเดียวในตอนนี้ต่อมาครับซีซั่นที่2ตอนสุดท้ายครับตอนนี้ถือว่าเป็นตอนหนึ่งที่แบบยากยากที่จะดูโคตรๆแบบ ยากไม่เหมือนกับผมรู้นะว่าผมจะต้องตั้งใจดูแต่แบบตัวผมไม่จะหันไปทำเหี้ยสักอย่างที่ไม่ใช่ดูตอนเนี้ยผมเหมือนรู้สึกว่าการวิวัฒนาการของมนุษย์มันมาตอบสนองที่ชัดเจนที่สุดก็ตอนนี้แหละครับที่แบบร่างกายมันบอกผมว่าอย่าดูไม่ต้องดูไม่ทำเหี้ยอะไรที่มันอะไรก็ได้ไอสัตว์ไม่ต้องดูแนนโนครับเป็นตัวละครหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่จัดระเบียบความคิดของคุณดีๆครับคุณจะรู้สึกยากมากๆที่จะดูตัวละครอย่างนี้ไม่ว่าจะเห็นแบบแม่งทำหน้าตาแปลกๆหรือทำขำ <laughs> มันจะยากสำหรับคุณมากที่คุณจะดูต่อไปเลยเพราะคุณจะรำคาญหรือเบื่อหรือคริ้นไปกับมันแต่ที่ซีซั่นที่2ครับมึงมีอีก2ตัวเพิ่มขึ้นมาที่เป็นอย่างนี้มึงมียูริที่จะทำเหี้ยอะไรก็ฆ่าอย่างเดียวไอ้สัตว์แล้วก็ตอนสุดท้ายมาตัวละครใหม่เลยไอ้ที่นี่แม่งฆ่ากว่ายูริอีกตอนผมดูตอนนี้ ตีนผมคันมากแล้วผมอยากจะเตะปากชิบหายเลยแบบไอ้เด็กเหี้ยแล้วผมก็พยายามเชื่อทนเพราะว่าผมว่ามันน่าสนใจลึกๆแล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจมันเกี่ยวกับที่แบบคุณมี2สถานการณ์ที่คุณไม่รู้ว่าอะไรมันผิดหรืออะไรมันถูกอะแล้วในส่วนของตัวแนนโนเองแนนโนจะต้องรู้ว่าอะไรมันผิดหรืออะไรมันถูกไงเพราะว่ามันจะต้องแบบตัดสินได้อะแต่พอเป็นสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายออกงี้ครับมันยากที่จะรู้ว่าอะไรมันแน่ชัดอะไรมันขาวดำเพราะทุกอย่างแม่งเทาไปหมดเลยแล้วมึงจะทำยังไงอะแล้วสถานการณ์ในเรื่องนี้แม่งซับซ้อนมากซับซ้อนชิบหายเลยและแล้วแนนโนก็ตัดสินใจพลาดเนอะ หรือไม่พลาดกูไม่รู้เหมือนกันกูไม่ตั้งใจดูจบกันที่แม่กับลูกแทงกันครับโอ้โหแม่งโอ้โหผมบอกเลยฉากนี้แม่ง โคตรลากยาวเลย ผมคิดเลยนะว่ามันพยายามที่จะทำให้ดูเหมือนแบบ ความทรมานของการที่เห็นแม่กับลูก จิ้มจ้วงกันไปมาแต่แม่งน่าเบื่อมาก
มันน่าเบื่อมาก
feel แม่งเหมือนมึงดูเด็กต่อยกันแบบ slow motion แต่มันไม่ได้กำลังต่อยกันมันกำลังวิ่งเข้าหากัน1ชั่วโมงอะแล้วเป็น ending ที่ไม่อยากที่จะทำให้ดูซีซั่น3ต่ออะแล้วสรุปแนนโนะมึงตายหรือมึงไม่ตายเพราะว่าตอนท้ายมันก็มานั่งอยู่ดีต้องการอะไรวะไอ้เหี้ยมึงอยากมีซีนสวยไงโลกที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง ในโลกแบบนี้ยังจะต้องการแนนโนอยู่หรือเปล่านะ Yes yes ซีซั่น3มึงต้องมา ถ้ามึงไม่มาไม่มีคนดู yes ต้องการครับแนนโน come on โดยรวมๆนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบความครีเอทีฟของซีซั่น1มากกว่าซีซั่นที่2แต่ซีซั่นที่2นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ตรงจุดตรงสังคมซะมากกว่าในสิ่งที่เด็กใหม่ควรที่จะเป็น แบบคุณมีเกี่ยวกับเรื่องโซตัสเกี่ยวกับลูกคนรวยไม่อยากที่จะเข้าคุกเกี่ยวกับทำผู้หญิงท้องหรือส้นตีนอะไรประมาณนั้นค่อนข้างที่จะใกล้ตัวเรามาก แต่เพราะมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเลยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากๆนั่นเองเอ้ยไอ้เฮียนี้แม่งทำผู้หญิงท้อง ให้แม่งลองท้องมึงดิเฮ้ยไอ้รุ่นพี่คนนี้แม่งชอบโซตัสกดขี่ข่มเหงรุ่นน้องให้แม่งเป็นรุ่นน้องดิในซีซั่นที่1ครับมึงมี Battle Royale มึงมีกำแพงที่เขียนหรือเหี้ยเป็นจริงก็ได้ มึงมีนักเรียนหลบ นักฆ่าที่แหกคุกออกมา มัน fresh มันตื่นเต้น มันลุ้นมากกว่า รายการที่มันเหนือจินตนาการมากนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้มันสนุก เพราะว่าเราอยากที่จะรู้ว่าผู้กำกับเนี่ยจะนำเสนอมันออกมาในรูปแบบตรงไหน แต่นอกเหนือจากซีซั่นที่1นะครับสถานการณ์มันจะไม่ relevant เกี่ยวกับบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนจบของแต่ละตอนส่วนมากนะครับมันยังไม่ค่อยรู้สึกสะเทือนใจสักเท่าไหร่อีกด้วย มันเหมือนกับพอมันจบแล้วคุณรู้สึกแบบ yeah cool next อะไรอย่างนั้นซะมากกว่าไม่เหมือนกับซีซั่นที่ 2 ที่แบบมันในแต่ละอันมันก็แบบ เฮ้ย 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 ยังเห็นได้ชัดเลยครับว่าซีซั่น2นะครับมีความ complexity มากกว่านะครับ มันมีอะไรเราต้องคิดมันไม่เป็นทางตรงแล้วมันมีหักมุมอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นก็เถอะนะ แต่ผมรู้สึกว่าการที่มันมีมันก็ดีแล้วแหละ อย่างเช่นตอนที่3ครับคุณอาจจะคิดว่าโอเคมันอาจจะโดนพ่อแม่แก้แค้นมาทำอะไรนู่นนี่นั่นเอ้ยมึงทำกับลูกกูกูทำมึงคืนบ้างเฮ้อแต่ไม่ใช่ครับแม่งถูกคนในครอบครัวตัวเองเล่นงานซะเอง รวมๆแล้วก็มีแค่นั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยที่ได้ดูเด็กใหม่ไปเลย แล้วคุณสนใจที่อยากจะดูผมแนะนำอะไรได้บ้าง ผมจะแนะนำให้คุณดูตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ในซีซั่นที่ 1 และก็ดูตอนที่ 4 5 6 ในซีซั่นที่ 2 ก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปดูตอนอื่นๆอีกทีหนึ่งและคำถามสุดท้ายครับผมจะให้คะแนนเด็กใหม่ทั้งซีซั่นที่ 1 และซีซั่นที่2เนี่ยเป็นคะแนนได้เท่าไหร่สำหรับซีซั่นที่1ครับผมให้ 3 เต็ม 5 และซีซั่นที่2ครับผมให้ 3.5 เต็ม 5 เด็กใหม่นะครับอาจจะไม่ใช่ซีรีส์ที่คนจะชอบได้ แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ไทยเรื่องหนึ่งครับที่มีความน่าสนใจที่มีความแตกต่าง แล้วก็มี potential ที่สูงมาก ซึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้คนไทยทุกคนนะครับได้ลองดู และได้ลองตัดสินใจด้วยตัวเองว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบ และนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของก้าวหนึ่งครับของวงการหนังประเทศไทย ฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสนับสนุนหรืออยากที่จะเห็นหนังและซีรีส์ดีๆต่อไป คุณสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งได้ง่าย ๆ ดังนี้ครับ อย่าดูเถื่อนครับไอ้เหี้ย